สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้หลอดไฟขาดนะครับผม อันนี้หลอดหลอดแรกนะครับ ขาดไปนะครับ ขาดไปแล้วนะครับ หลอดที่สองนี่เพิ่งเปลี่ยนได้ แป๊บเดียวขาดอีกแล้วนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ ขาดกระจุยแบบนี้เลยนะครับ อาการแบบนี้นะครับ หลักๆแล้วจะเป็นที่ตัวแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จเสีย นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นหลอดทดลองนะครับ ตัวนี้นี่ก็คือหลอดไฟต่ำนะครับ ขั้วไฟต่ำขาดแล้วนะครับนะครับ แต่ว่าไฟสูงยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่นะครับ แล้วเราก็ จะเปลี่ยนแผ่นชาร์จใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเร่งดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หลอดไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จคือตัวนี้นะครับเพื่อนๆของ Honda Dream นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ แผ่นชาร์จตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเสียเนี่ย มันจะคุมไฟไม่อยู่นะครับ ไฟมันจะออกมาเยอะนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวควบคุมไฟให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ อันนี้ของใหม่เราก็ ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทแล้วก็ มา test ไฟกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าไฟเรานะครับ หลอดไฟที่เราใช้งานอยู่นะครับ ขาดบ่อยนะครับ ขาดบ่อยเร่งแล้วก็ขาดเร่งแล้วก็ขาดนะครับ ให้เรานะครับมาทำการเปลี่ยนแผ่นชาร์จได้เลยนะครับ แผ่นชาร์จเสียแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ